สวัสดีครับ พบกับการรีวิวและแนะนำการใช้งาน Mercedes-Benz E สามศูนย์ศูนย์ e Avantgarde เป็นรถยนต์ซีดานขนาดกลาง เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ร่วมกับระบบ Plug-in Hybrid ให้สมรรถนะถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ชุดแต่งรอบคันแบบ Avantgarde ไฟหน้า แอล อี ดี มาในเกรด High Performance พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ล้อขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นยางรันแฟลต กันชนท้ายตกแต่งท่อคู่ มีท่อไอเสียทั้งสองข้าง กุญแจระบบ Keyless เพียงแค่พกกุญแจไว้กับตัว สามารถแตะจากด้านนอกเพื่อล็อกรถ และสอดมือเพื่อปลดล็อกรถ ถ้าปิดประตูไม่สนิท บานนั้นจะไม่สามารถใช้ระบบแตะเพื่อล็อกรถได้นะครับ กลอนไม่ได้ล็อกนะครับ แต่บานที่สนิทแล้วใช้ระบบ Keyless แตะล็อกรถได้ครับ มีเสียงล็อก กลอนจมลงไปนะครับ ตอนนี้ประตูที่สนิท กลอนจมหมดนะครับ รวมถึงประตูที่ไม่สนิทเอง กลอนก็จมก็คือล็อกนะครับ แต่เนื่องจากว่าปิดไม่สนิท ก็ยังเปิดได้นะครับ จุดสังเกตก็คือไม่มีไฟกระพริบตอนที่ล็อกรถนะครับ ไฟจะกระพริบให้เห็นก็ต่อเมื่อประตูทั้งหมดปิดสนิทแล้วและล็อกรถนะครับ แม้ว่าปิดประตูไม่สนิท กระจกมองข้างก็ยังพับให้เมื่อกดล็อกรถ เพราะฉะนั้นให้ดูไฟกระพริบเป็นหลักเท่านั้นนะครับ ประตูท้ายแบบไฟฟ้าสามารถกดที่ปุ่มใต้โลโก้ หรือกดค้างที่รีโมทได้เลยนะครับ ส่วนปุ่มเปิดปิดอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ กดหรือหยุดได้ ถ้าจะให้เปิดขึ้นใหม่กดใต้โลโก้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนปุ่มทางด้านขวารูปกุญแจล็อก ต้องมีกุญแจอยู่ด้วยถึงจะกดได้นะครับ เมื่อกดแล้วรถจะล็อกให้เลย และจะมีไฟกระพริบสามครั้ง สำหรับการชาร์จรถนะครับ กดปลดล็อกรถเพื่อให้เปิดฝาขึ้นมาได้ก่อน เปิดฝาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง อันดับแรกเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ห้ามใช้ปลั๊กพ่วงนะครับ จากนั้นก็นำหัวมาเสียบที่ตัวรถได้เลยครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้ว รถจะล็อกให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ไม่สามารถดึงออกได้แล้ว ถ้าต้องการนำออกให้กดปลดล็อกที่กุญแจรีโมท หรือที่แผงประตูคนขับก็ได้ครับ จะมีเสียงและมีสัญลักษณ์กุญแจ unlock นะครับ ต้องรีบดึงออกนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวรถมันจะล็อกซ้ำ จะดึงออกไม่ได้อีกนะครับ ค่อยๆดึงออกมาได้เลยครับ ที่สัมภาระท้ายจะมีสลักเพื่อปลดให้พับเบาะหลังได้ทั้งสองชิ้นนะครับ ทำให้เบาะหลังพับแบนราบได้ทั้งสองชิ้นเลยนะครับ ส่วนทางด้านใต้นี้ก็จะมีที่เก็บอุปกรณ์ ตัวอุปกรณ์ชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีหัวลากนะครับ ไม่มียางอะไหล่แล้วก็ไม่มีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ เนื่องจากว่าเป็นยางรันแฟลตครับ สำหรับฝาถังน้ำมันสามารถกดเพื่อเปิดได้เลยนะครับ จะไม่มีปุ่มบริเวณคนขับนะครับ แต่จะสัมผัสกับเซ็นทรัลล็อก เปิดมาก็จะเจอฉลากบอกแรงดันลมยางนะครับ คันนี้ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ ค่าปกติก็คือข้างหน้า สามสิบสอง หลัง สามสิบห้า ถ้าจุของเยอะหรือคนนั่งไปเยอะก็หน้า สามสิบเจ็ด หลัง สี่สิบเจ็ด ครับ น้ำมันเบนซินออกเทน เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้งคู่หน้าเลยนะครับ การปรับเบาะก็เลื่อนได้ตามทิศทางเลยนะครับ หน้าหลัง ขึ้น ลงนะครับ ชันบริเวณเข่านะครับ ยืดบริเวณรองน่องครับ เอน ส่วนศีรษะได้เฉพาะขึ้นกับลงนะครับ ดันหน้าหลังไม่ได้ ต้องเป็นแมนนวลที่บริเวณพนักพิงศีรษะนะครับ ส่วนกระจกมองข้างก็กดให้มีไฟติด ซ้ายหรือขวาปรับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การใช้ memory นะครับ เนื่องจากเขาเมมที่พวงมาลัยด้วยนะครับ กระจกมองข้างด้วยและเบาะด้วย เมื่อปรับครบทั้งสามชิ้นแล้วนะครับ การจำ memory ก็คือกด M และกด เบอร์ได้เลยครับ ส่วนแผงควบคุมหน้าต่างนะครับ ทั้งสี่อัน แล้วก็ปุ่มเพื่อล็อกไม่ให้คนข้างหลังกดเลื่อนกระจกได้ครับ และยังสามารถกดเปิดประตูท้ายได้จากประตูคนขับได้ด้วยนะครับ โดยการดึงขึ้นค้างไว้เล็กน้อยครับ และปิดได้โดยการกดแช่ไว้จนกว่าจะปิดเรียบร้อยนะครับ ถ้าปล่อยมือก็จะหยุดนะครับ ต้องกดแช่ไว้จนกว่าจะปิดให้สนิท สำหรับแผงสวิตช์ไฟให้ตั้งอยู่ที่ออโต้ไว้เสมอนะครับ ระบบจะเปิดปิดไฟอัตโนมัติให้เองนะครับ สามารถดูได้ที่สัญลักษณ์ไฟทางด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวลำแสง เส้นชี้ลงพื้นแบบนี้ก็คือเปิดไฟหน้าปกตินะครับ เนื่องจากตอนนี้อยู่ในอาคารแสงน้อย ระบบก็เลยสั่งเปิดไฟให้ครับ ถ้าบิดมาทางขวาที่สัญลักษณ์นี้ ก็จะเห็นเป็นรูปไฟหน้าปกติ แต่จะติดอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเจอแดดสว่างยังไงก็จะเปิดไฟค้างให้อยู่นี้ไปตลอดครับ ถ้าบิดมาทางซ้ายแบบนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของไฟหรี่นะครับ สัญลักษณ์ที่หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นรูปเดียวกันเลย นั่นก็คือไฟหรี่ ตอนนี้จะไม่มีไฟที่ส่องถนนออกมานะครับ จะเป็นลักษณะของไฟ Daytime Running Light ติดให้อยู่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งจะไม่มีการส่องถนนออกมาเลย ไม่แนะนำให้ตั้งไว้นะครับ เพราะถ้าหากขับขี่ตอนกลางคืน จะไม่ส่องถนนอาจอันตรายได้ครับ ส่วนรูปตัว P นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ลูกศรขวาหรือซ้ายนะครับ เมื่อเลือกไว้แบบนี้แล้ว ไฟจะดับทั้งคันเลยนะครับ ถ้าหากตอนนั้นเครื่องยนต์ติดอยู่ แต่ถ้าดับรถแล้ว ไฟถึงจะติดมาเป็นเส้นๆ แต่ไม่ส่องถนนนะครับ ซึ่งจะติดเป็นเส้นฝั่งซ้ายหรือขวาตามที่สวิตช์เลือกอยู่ครับ ก็จะติดเป็นเส้นอยู่ฝั่งเดียวแบบนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งจะไม่ติด ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ ติดฝั่งเดียว ฟังก์ชันนี้เรียกว่า Park Light นะครับ จะติดเป็นเส้นๆหนึ่งข้าง ใช้สำหรับในกรณีที่จำเป็นต้องจอดข้างทางนะครับ ในภูมิประเทศที่ทัศนวิสัยไม่ดี หรืออาจจะมีหิมะตกนะครับ ทำให้รถคันอื่นมองเห็นคันนี้ว่าจอดอยู่นั่นเองครับ และปุ่มนี้คือไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ จะมีไฟสีแดงติดหนึ่งข้างที่ด้านหลัง เพื่อทำให้รถข้างหลังเห็นเราชัดขึ้นครับ ติดที่ตรงนี้นะครับ หนึ่งข้าง พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction นะครับ สำหรับแผงทางด้านซ้าย แถบด้านบนจะเป็นการควบคุมจอกลางนั่นเองนะครับ โดยมีปุ่ม Home ปุ่มควบคุมทิศทาง ปุ่ม Back นะครับ หรือ Enter ก็กดตรงกลางได้เลย กด Back ได้กด Home ออกมาได้นะครับ ส่วนแถบทางด้านล่างเกี่ยวกับเสียงทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มลดเสียง ใช้ระบบสัมผัสนะครับ หรือกดลงไปทั้งแผ่นเลยเพื่อ Mute เปิดปิดเสียงนะครับ รับสายวางสายนะครับ ปุ่ม Favorite หรือคำสั่งเสียงนะครับ ส่วนแผงทางด้านขวา แถบด้านบนลักษณะเดียวกันเลยครับ แต่จะเป็นการควบคุมจอเรือนไมล์ครับ กด Home เรียกเมนูขึ้นมานะครับ ควบคุมทิศทางนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงได้ กด Back ได้ครับ ที่จอเรือนไมล์ปรับแต่งได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ กด Home ขึ้นมาเรียกเมนูที่ต้องการจะแสดงตรงกลางนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ รวมถึงปรับเปลี่ยนบริเวณวงกลมซ้ายขวานะครับ เพียงแค่ปัดซ้ายนะครับ พอวงทางซ้ายสว่างก็ปรับขึ้นลงได้อีก อีกหลายหน้าเลย เช่นเดียวกันกับทางขวาครับ ส่วนแถบทางด้านล่างนะครับ คือการใช้ฟังก์ชันระหว่าง Cruise Control หรือ Limit จำกัดความเร็วนะครับ อันดับแรกต้องเลือกก่อนว่าจะใช้อะไรนะครับ ข้างบนก็คือ Cruise Control นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นคล้ายๆกับเรือนไมล์นะครับ แต่ถ้ากดมาที่ แอล ไอ เอ็ม ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า แอล ไอ เอ็ม นะครับ เมื่อเลือกอย่างที่ต้องการได้แล้วนะครับ ถ้าจะใช้เพียงแค่กด Set ก็คือการใช้ฟังก์ชันนั้นเลยนะครับ สัมผัสขึ้นลงเพื่อปรับความเร็วได้นะครับ กด Cancel เพื่อยกเลิก กด Resume อาร์ อี เอส เพื่อกลับมาใช้ใหม่นะครับ การใช้กับยกเลิกเนี่ย กดวิธีเดียวกันครับ แต่เราต้องเลือกก่อนว่าใช้ Cruise หรือ Limit นะครับ ถ้า Limit ก็คือจำกัดไม่ให้เราขับเร็วเกินที่ตั้งไว้ ถ้า Cruise ก็คือเราให้รถวิ่งแทนเราโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับ สำหรับไฟเลี้ยวปัดน้ำฝนนะครับ จะอยู่ทางก้านนี้หมดเลยนะครับ ก็โยกขึ้นหรือลงเบาๆ จะเป็นการเปิดไฟเลี้ยวแบบกระพริบ แค่สามครั้งแล้วดับนะครับ ถ้าจะให้ค้างต้องโยกไปให้สุดนะครับ ส่วนปุ่มตรงด้านปลายนี้นะครับ กดเบาๆนะครับ เพื่อให้ปัดนะครับ ปัดแบบไม่มีน้ำออกมานะครับ กดเบาๆแต่กดค้างไว้ก็จะปัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ากดลึกกว่านี้ค้างไว้จะมีน้ำออกมาด้วยนะครับ แต่ส่วนฟังก์ชันปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ให้หมุนนะครับ บิด จะเป็นลักษณะคล้ายๆ จุดไข่ปลานะครับ ถ้าล่างสุดเนี่ยคือปิดเป็นศูนย์ ผลักขึ้นมานะครับ บิดขึ้นมา จะมีไข่ปลาอยู่สองอันก็คือตามความเยอะของปริมาณน้ำฝนนั่นเองครับ ส่วนเส้นที่เป็นขีดหนึ่งขีด กับสองขีดก็คือต่อเนื่องนะครับ มีทั้งหมดห้าระดับ ส่วนทางด้านซ้ายก็คือแผงควบคุมเกียร์นั่นเองครับ ก็จะมีตัวอักษรเกียร์บอกอยู่นะครับ วิธีก็คือเหยียบเบรกให้ลึกนะครับ แล้วก็โยกเกียร์ขึ้นหรือลงไปตามตัวอักษรตามแผงผันเกียร์ที่มีบอก ที่จอก็จะมีบอกเช่นเดียวกันครับ กดลงมาให้สุดนะครับ ก็จะให้จะมีกรอบสี่เหลี่ยมล้อมอยู่ที่ตัว D ก็คือเกียร์ D เดินหน้าได้เลยนะครับ โยกขึ้นไปให้สุด ก็จะเป็นเกียร์ถอยนะครับ ซึ่งกล้องหลังก็จะติดอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าโยกไม่สุดนะครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ถอยนะครับ เกียร์ R ด้านบนสุด ถ้าโยกลงมาแบบไม่สุดเบาๆ ก็จะเป็นเกียร์ N นะครับ พร้อมคำเตือนนะครับ เนื่องจากเกียร์ N รถไหลได้นะครับ ถ้าจะเข้าเกียร์ Park เกียร์ P นะครับ กดที่บริเวณหัวทางด้านนี้ครับนะครับ และถ้าตอนที่อยู่เกียร์ D อยู่นะครับ มีการเปิดประตู รถก็จะตัดเป็นที่เกียร์ P ทันทีนะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าติดให้ทันทีเลยนะครับสำหรับเบรกมือไฟฟ้านะครับ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ปกติแล้วรถจะออโต้ให้นะครับ ถ้าเข้าเกียร์ D นะครับ เบรกมือไฟฟ้าก็จะหายไปเองนะครับ แต่ถ้าอยากจะใช้เองนะครับ ในบางกรณีนะครับ การดึงขึ้นมาเนี่ยเป็นการปลด แต่ถ้ากดลงไปนะครับ จะเป็นการสั่งให้จับนะครับ เบรกมือไฟฟ้าจับอยู่ตอนนี้นะครับ ดึงขึ้นมา ก็จะปลดนะครับ การควบคุมหน้าจอกลางนะครับ จะใช้ระบบสัมผัสแบบนี้ก็ได้นะครับ สัมผัสซ้ายขวาขึ้นลงได้ครับ หรือจะใช้ Touch Control บริเวณนี้อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือจะใช้ Touchpad ทางด้านนี้ก็ได้ครับ ได้ทั้งขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยครับ Enter หรือ Back ก็กดลงไปที่แผ่นนี้ได้เลย มีปุ่ม Back ออกมา มีปุ่ม Home ออกมาหน้าเมนูหลักนะครับ นี่ก็คือหน้าหลักของเขา จะใช้เมนูไหนก็กดเข้าไปเมนูนั้นได้เลย หรือปุ่ม shortcut ปุ่มปุ่มด่วนนะครับ อย่างรูปรถก็จะเป็นการกดเข้าเมนูรถ รูป Radio หรือ Media กดไปกดมาก็จะสลับระหว่างวิทยุกับพวกบลูทูธหรือ ยู เอส บี นะครับ แผนที่โทรศัพท์ กดปุ่มพวกนี้เข้า shortcut ด่วนแทนการเลื่อนสัมผัสหาปุ่มตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนแผงทางด้านนี้จะเป็นเกี่ยวกับระบบปรับอากาศทั้งหมดเลยนะครับ อุณหภูมินะครับ แยกซ้ายขวาจะสังเกตว่ามีสีฟ้าแดงนะครับ แยกสองโซน เอ ซี ก็คือ Air Condition นะครับ ระบบหมุนเวียนลมนะครับ ตรงนี้ สตาร์ทรถครั้งแรกจะไม่มีไฟติดนะครับ กลิ่นควันอากาศข้างนอกเข้ามาได้นะครับ ต้องกดแบบนี้ไว้นะครับ ให้มีไฟสีแดงติดเพื่อไม่ให้กลิ่นควันเข้ามา ซึ่งขับไปสักพักหนึ่งมันจะ auto ดับไปเอง กลิ่นควันจะเข้ามานะครับ ต้องคอยกดไว้นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ จะกดได้ก็ต่อเมื่อดับรถแล้ว ถ้ากดปุ่มนี้ แอร์จะออกมานะครับ โดยที่ไม่ต้องติดเครื่องยนต์ สามารถใช้แอร์เย็นๆได้เลยครับ ตอนนี้กดดับรถแล้วนะครับ ถ้ามีไฟอยู่ที่แบตเตอรี่พอสมควรสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยครับ กดเพียงแค่ทีเดียวนะครับ ก็จะมีไฟสีฟ้าติดนั่นก็คือแอร์ทำงานด้วยลมเย็นออกมาปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเมืองนอกอาจจะตั้งให้เป็นสีแดงได้ก็คือให้เป็นฮีตเตอร์นะครับ ก็จะมีจำนวนแบตเตอรี่บอกนะครับ แอร์ก็จะติดไปเรื่อยๆจนกว่าแบตจะเหลือน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องจะอันตรายจะหมดสติจะได้ก๊าซพิษในรถหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเครื่องยนต์ออกมานะครับ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ครับ ปลอดภัยได้ครับ ต่อมานะครับจะพบกับ Wireless Charge ทางด้านนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์ เอ็น เอฟ ซี นะครับ สามารถนำมือถือวางไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องเชื่อมต่อจะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ทั้งคันเลยนะครับ ตรงนี้จะมีสกรีนรูปจอนะครับ สามารถใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะครับ ส่วนช่อง ยู เอส บี ทางด้านนี้ก็จะเป็น Type C เช่นเดียวกันครับ มี สอง ช่อง แล้วก็มีด้านหลังอีกนะครับ ปุ่มทางด้านนี้เปิดปิดเสียงนะครับ
Off the coast of Oman last week was made in Iran.
เลื่อนขึ้น ลงหรือกดลงไป กดลงไปได้เลยนะครับ เพื่อเปิดปิดเสียงทีเดียวนะครับ ส่วนปุ่มนี้คือกดเพื่อปิดระบบหรือปิดหน้าจออย่างเดียวเลือกได้ครับ ปุ่มนี้คือม่านหลังไฟฟ้านะครับ กดครั้งหนึ่งเปิด กดครั้งหนึ่งปิดครับ ปุ่มนี้ก็คือปิดสัญญาณเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้เซ็นเซอร์รอบคันจะไม่ทำงานนะครับ ส่วนปุ่มนี้คือกดเพื่อดูกล้องหลังครับ หรือใช้ระบบจอดรถออโต้นะครับ การกดครั้งแรกนะครับ จะอยู่ที่ทางด้านนี้ นั่นก็คือระบบจอดรถออโต้เขาจะสแกนหาช่องจอดทางซ้ายขวานะครับ แต่ถ้ากดแล้วไม่ได้ใช้ระบบจอดออโต้ ให้กดที่รูปสัญลักษณ์กล้องหลังได้เลย จะมีกล้องให้ดูสองมุมครับ เมื่อสตาร์ทรถแล้วนะครับ จะมีคำว่า ready ขึ้นมานะครับ ถ้ามี Ready ขึ้นมาก็คือสตาร์ทรถเรียบร้อยพร้อมขับนะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์เตือนให้คาดเข็มขัดนิรภัยทางด้านหลังดังนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะติดมาเป็นมาตรฐานทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะมีคนนั่งหรือไม่ก็ตามก็จะมีหน้าต่างตรงนี้เตือนนะครับ สามารถกด back ตรงนี้ออกได้นะครับ โหมดรูปแบบการขับขี่นะครับ ตัว C สีฟ้าก็คือโหมด Comfort นั่นเองนะครับ โหมดนี้นะครับจะวิ่งด้วยไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ แต่ถ้ากดคันเร่งลึกหรือมีการพุ่งออกตัวนะครับ เครื่องยนต์ก็จะติดมาให้นะครับ แต่ถ้าผ่อนคันเร่งหรือความเร็วคงที่ก็กลับจะกลับมาใช้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งการที่เราจะเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ จะอยู่ที่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะครับ Dynamic ทางด้านนี้นะครับ ผลักขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ ผมกดลงมานะครับ เป็น อี แอล อี แอล ก็คือ Electric ไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับ ก็จะวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าเหยียบคันเร่งลึกไฟเครื่องยนต์ก็จะไม่ติด แต่ถ้าเหยียบคันเร่งให้มิดเลยนะครับ เครื่องยนต์ถึงจะติดให้นะครับ ต่อมานะครับ กดลงมาอีกครั้งหนึ่ง เป็น บี แอล นะครับ บี แอล ก็คือ Battery Level นะครับ กดตอนไหนก็จะจำแบตไว้ตอนนั้นนะครับ อย่างตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ากด บี แอล ตอนนี้ระบบจะล็อกแบตเตอรี่ไว้ที่ตำแหน่งที่เปอร์เซ็นต์นี้นะครับ รถจะไม่ใช้ไฟน้อยไปกว่านี้เลยนะครับ ถ้าไฟจะต่ำไปกว่านี้เครื่องยนต์ก็จะติดให้เองนะครับ สำหรับโหมดที่อยู่สูงกว่าตัว C นะครับ ผลักขึ้นไปจะเป็นตัว S นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดทันทีเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว S ก็จะใช้เครื่องยนต์ล้วนๆ จะไม่ใช้มอเตอร์ จะไม่ใช้ไฟฟ้าวิ่งรถเลยนะครับ ถ้ากดขึ้นมาอีกตัวนี้จะเป็นตัว I รูปดาวสีม่วงนะครับ ก็คือ Individual นะครับ ซึ่ง Individual นี้เราต้องตั้งเองว่าจะให้เครื่องยนต์พวงมาลัยเป็นแบบไหนนะครับ กดขึ้นกดลงได้เลยครับ ตามโหมดที่ต้องการครับ เมื่อกดแล้วก็ปล่อยมือได้เลย รถก็จะเป็นที่โหมดนั้นให้ทันทีครับ ถ้าหากต้องการรู้ว่าขณะที่ขับขี่อยู่นั้น ตอนนั้นใช้เครื่องยนต์อยู่ใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะแนะนำว่าให้กดที่เมนู อี คิว ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่การใช้พลังงานนะครับ ที่หน้านี้ก็จะบอกว่าตอนนี้ใช้อะไรอยู่นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนนะครับ ผมกดขึ้นมาให้เป็นสปอร์ตตัว S สีส้มทางด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ติดขึ้นมา นั่นก็คือสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ตอนนี้มีการชาร์จไฟเข้าแบตอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้กดลงมาที่ Comfort แล้วนะครับ จะเห็นว่าเครื่องยนต์ดับไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่า Comfort จะพยายามใช้ไฟฟ้าใช้มอเตอร์เป็นหลักนะครับ กดลงมาอีกทีนึงนะครับ เป็น อี แอล แน่นอนครับ อี แอล ไฟฟ้าเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ติดขึ้นมานะครับ ซึ่งระหว่างที่รถกำลังวิ่งอยู่ จะมีภาพกราฟิกให้เห็นถ้าจังหวะไหน เครื่องยนต์ติดขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นสว่างขึ้นมา แล้วก็เป็นภาพกราฟิกว่าเครื่องยนต์กำลังหมุนล้อนะครับ จะตัดไปตัดมานะครับ ตามเท้าหรือตามโหมดที่เลือกนั่นเองครับ สามารถดูเพื่อศึกษาการทำงานของตัวรถได้นะครับสำหรับการตั้งค่าที่สำคัญสำคัญของตัวรถนะครับ จะอยู่ที่เมนูนี้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้หรือกดรูปรถปุ่มนี้ก็ได้นะครับ อันเดียวกันนะครับ ก็จะมีเมนูหลักแยกย่อยลงมาอีกครับ หรือเกี่ยวกับแสงสีความสวยงามนะครับ ไปที่ไฟส่องสว่าง ไฟเรืองแสงในรถนะครับ เลือกสีได้ก็ใช้มือวนอย่างนี้ได้เลยครับ หรือถ้าต้องการความสวยงามมากขึ้น กดคำว่าหลากสีครับ ทีนี้จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จะเป็นธีมเลยนะครับ อย่างธีม Ocean Blue นะครับ Purple Sky Red Moon นะครับ สีไฟที่จะออกมาก็จะเป็นสีตามตัวอย่างทางด้านนี้เลยครับ จะมีมากกว่าหนึ่งสีอยู่ในธีมนะครับ แต่ถ้าต้องการปิดแสง Ambient Light นะครับ ถ้าสมมติว่าไม่ชอบนะครับ ก็กด back ออกมาแล้วไปที่ความสว่าง แล้วก็เลื่อนลงมาให้เป็นศูนย์เลยครับ เท่านี้ก็จะไม่มีไฟออกมาเลยครับสำหรับการใช้งานวิทยุนะครับ ก็กดที่รูปวิทยุ หรือ Radio ตรงนี้ก็ได้นะครับ ครั้งหนึ่งจะเป็นวิทยุ กดอีกครั้งหนึ่งสลับไปเรื่อยๆก็จะเป็นบลูทูธหรือ ยู เอส บี นะครับ จะสลับไปสลับมาครับ ก็จะเป็นหน้าตาสวยงามเลยครับ เห็นปกของสถานีนั้นๆนะครับ เลือกจากปกตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องหมุนให้ตรงก็ได้ครับ จิ้มตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าจะเซฟนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งจะมีสล็อตให้ขึ้นมาเซฟนะครับ ก็อยู่ช่องหนึ่งแล้วนะครับ ใช้งานได้ง่ายๆครับ ถ้าจะแก้แก้ไข
Um,
ช่องสถานีต่างๆนะครับ
did you do
ก็รอให้สล็อตมันโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
We don't really say no.
กดค้างที่ช่องนั้นๆนะครับ
不 is kind of like a negative
ย้ายไปย้ายมาได้เลย หรือจะลบก็ได้นะครับ
um, kind of word for a state instead of
หรือถ้าฟังคลื่นไหนบ่อยมากๆนะครับ
If the question is
กดที่บันทึกเป็นรายการโปรด Favorite นั่นเองนะครับ
you done something,
แล้วมันก็จะมาอยู่ที่ปุ่มดาวทางด้านนี้นะครับ สมมติว่าถ้าอยากจะฟังคลื่นที่เซฟไว้บ่อยๆนะครับ จะไม่เสียเวลาไปเลื่อนหาทางด้านนี้นะครับ กดปุ่มดาวทีเดียวเลยครับ และคลื่นที่เซฟไว้ก็จะมาอยู่ทางด้านนี้เลยครับ
Is uh, 瘟疫。
สำหรับการใช้งาน Navi นะครับ กดที่เมนู Navi หรือ Navi ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนมุมมองนะครับ กดปุ่มทางด้านนี้ครับ ทรี ดี หรือ สอง ดี ตั้งค่าได้ครับ ใช้มือสัมผัสทางด้านจอได้เลย หรือใช้ ทัชแพดทางด้านนี้ได้เช่นเดียวกันครับ จะอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ สมมติว่าถ้าต้องการเซฟตำแหน่งนี้ให้เป็นบ้านนะครับ สมมติว่ารถจอดอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ หรือจะขยับไปนิดนึงนะครับ ใช้มือจิ้มค้างได้เลยครับ สมมติว่าอยู่ซอยนี้นะครับ กดค้างลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ ถ้ากดตรงนี้จะเป็นการนำทางไปจุดนั้น หรือกดรูปดาวครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกว่าตรงนี้จะให้เซฟเป็นอะไรนะครับ สมมติว่าเซฟเป็นบ้าน หลังจากนี้นะครับ เวลาจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมออกจากหน้าจอนี้ให้เลยนะครับ ถ้าเราจะกลับบ้านก็กดที่ดาว ก็จะมีบ้านที่เราเซฟไว้ กดโอเคตรงนี้ก็นำทางไปได้เลยนะครับ หรือนะครับใช้คำสั่งเสียงนะครับ Hey Mercedes
How can I help?
take me home
I am calculating the route.
ครับก็ใช้งานได้อย่างสะดวกง่ายดายมากครับ ที่ได้ชมไปนะครับ ก็เป็นการรีวิวและแนะนำกันอย่างคร่าวๆนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ